ถ้าเราพูดถึงอาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิต เป็นอาชีพแห่งความภาคภูมิใจ รายได้และการช่วยเหลือประเทศชาติ คุณเคยคิดบ้างไหมว่า อาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนั้นเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ ตัวแทนที่ทำงานในระดับกลางๆเนี่ยก็สามารถมีรายได้ 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ คือได้สบายๆเลย และถ้าคุณตั้งใจมีวินัยและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ รายได้ของคุณก็จะก้าวขึ้นไปถึงหลายแสนบาทต่อเดือนหรือมากกว่านั้นครับ ตัวแทนที่ติดท็อป 10 ของประเทศ หลายคนสามารถมีรายได้ในระดับที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน และที่สำคัญที่สุด ทุกบาททุกสตังค์ที่พวกเขาได้รับเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายและมีการเสียภาษีอย่างเต็มที่ เราสามารถเปิดเผยรายได้ของตัวแทนระดับแนวหน้าได้อย่างชัดเจน เพราะพวกเขาเป็นตัวอย่างของการทำงานที่โปร่งใส ข้อดีของอาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับ ประเด็นแรกเลย รายได้ไร้ขีดจำกัดครับ ยิ่งคุณตั้งใจยิ่งทำงานหนัก รายได้ของคุณก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ คือขยันมากก็คือมีรายได้มาก ประเด็นที่2ครับ อิสระในการทำงาน บริหารเวลาเองได้ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศตอกบัตร คือทำงานที่ไหนก็ได้ครับ ร้านกาแฟสตาร์บัคอเมซอนหรือที่บ้าน หรือที่ไหนก็ได้โดยมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว คุณก็สามารถที่จะจัดการบริหารทำงานของคุณได้แล้ว ในประเด็นที่3ครับ โอกาสเติบโตไม่มีที่สิ้นสุดครับ มีระบบการพัฒนาตัวเอง และเส้นทางก้าวหน้าอย่างชัดเจนครับ ในการอบรมในงานอื่นๆเนี่ยอบรมต้องเสียเงินหมดเลยนะครับ แต่ในคอร์สของระบบประกันชีวิตทุกคอร์สอบรมฟรีหมดนะครับนะไม่ว่าเราไปเรียนทำขนมทำเบเกอรี่เรียนตัดผมเสริมสวยเรียนออนไลน์ล้วนแล้วแต่ต้องเสียเงินหมดนะครับ แต่มาเรียนประกันสอนฟรีนะครับนะหัวหน้าไม่คิดเงินนะครับ หรือบริษัทหลักสูตรแต่ละบริษัทก็ไม่ได้คิดเงินนะครับนะและประเด็นสำคัญคือเส้นทางก้าวหน้านั้นชัดเจนครับ คือไม่ต้องประจบสอพอใคร ไม่ต้องเลียแข้งเลียขาเจ้านาย เราทำผลงานได้ถึงเราสามารถได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่มีใครมากักเราได้เลยครับนะในประเด็นที่4ครับ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ ทุกกรมธรรม์ที่คุณขาย ช่วยสร้างหลักประกันชีวิตให้กับคนในสังคมครับ นะ คือหมายความว่าหากเกิดอะไรเกิดขึ้นกับลูกค้าที่คุณขาย เท่ากับ คนที่อยู่ข้างหลังครอบครัวเขาลูกภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ย ก็มีเงินก้อน นะมีเงินไว้ใช้จ่ายเหมือนกับที่คุณยังอยู่ นะหรือว่ากว่าที่พวกเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ครับ และในประเด็นที่ 5 นะครับ เป็นพลเมืองดี ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศชาตินะครับ ผ่านการเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับนะ คือพูดง่ายๆว่า ภาษีที่จ่ายบางคนสูงถึง 35% นะครับ นะ และ นอกจากรายได้ที่มั่นคงแล้ว สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ความภาคภูมิใจในอาชีพนะครับ ที่ช่วยเหลือผู้อื่นและยังช่วยสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของประเทศชาติด้วยครับ คำว่าช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยหมายความว่า ถ้าเขาเข้าโรงพยาบาลลูกค้าของเราที่เข้าโรงพยาบาล เงินที่เขาเก็บอยู่เนี่ย ปกติแล้วจะต้องเอาไปจ่ายค่ารักษาหมด แต่ถ้าเขาซื้อกรมธรรม์กับเรานะเป็นมีค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวนี้เป็นเหมาจ่ายเนี่ยนะเขาก็ไม่ต้องไปเอาเงินที่เขาเก็บไว้นี่มาจ่าย บริษัทประกันรับผิดชอบหมด หรือถ้าเขาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นต้อง จากไปก่อนเวลาอันควรก็มีเงินก้อนก้อนหนึ่งนะและแต่ทุนประกันที่ทำไว้ 500,000 1 ล้านหรือมากกว่านั้นนะครับก็ มีเงินไว้ให้กับคนที่เราระบุไว้อย่างชัดเจนครับ นะคือทุกอย่างเลยนะครับได้ช่วยเหลือเขา นะและได้ช่วยเหลือประเทศชาติด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากมีรายได้ นะ ถ้าอยากมีรายได้ดี มีอิสระ และได้ช่วยเหลือคนอื่น มาร่วมเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับเรานะครับ Rabbit ประกันชีวิต Innovation Group นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่อาชีพนะครับ แต่มันคือการสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างด้วยครับ นะเพราะนั้น สำนักงานของเราตั้งอยู่ที่ 17/13 นะครับถนนเจ้าฟ้าดาวรุ่งตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ นะงานได้ง่ายนะครับนะ ก็ติดต่อมาพร้อมที่จะพูดคุยและก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อาชีพของเรารายได้ดีอาชีพแห่งความภาคภูมิใจตัวแทนประกันชีวิต Innovation Group Rabbit ประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับนะ สนใจทักมาคุยกันนะครับหรือแวะมาที่สำนักงานของเรานะครับ